ผมขอให้กำลังใจ วันนี้ผมยืนยันครับว่าไม่ว่าท่านจะชังจะชอบจะเฉยกับผมจะชังจะชอบจะเฉยต่อพลเอกประยุทธ์ วันนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งแล้วครับว่า เราอยู่ในความเสี่ยงร่วมกัน และไม่ใช่แค่เราคนที่เรารักก็ร่วมเสี่ยงด้วย สิ่งที่พวกเราต้องทำกันในวันนี้ ก็คือการดูแลตัวเอง และส่งสัญญาณเตือนไปยังพลเอกประยุทธ์ว่า คุณต้องทำงานให้ดีกว่านี้ได้แล้ว คุณต้องเห็นหัวประชาชนได้แล้วเลิกโทษประชาชนได้แล้ว และเร่งแก้ปัญหาต่างๆที่ประชาชนเขาปล่นด่ากันทั่วบ้านทั่วเมืองได้แล้ว และนี่ฮะคือบทเรียน ถ้ารัฐบาลที่มาจากประชาชน เขาก็จะแคร์ประชาชน แต่พลเอกประยุทธ์ รากลึกๆแล้วเขามาจากกลไก ที่เขาวางเอาไว้อย่างแยบยลโดยอาศัยการเลือกตั้ง เพื่อให้เขาได้สืบทอดอำนาจต่อและมีองค์กรอิสระต่างๆเป็นนั่งร้าน ค้ำจุนบัลลังก์ของเขา ในเมื่อเขาไม่ได้ผูกติดไม่ได้ยึดโยงกับประชาชน เขาก็ไม่จำเป็นต้องเห็นหัวประชาชน นี่คือบทเรียนครั้งสำคัญ อย่าเชื่อฮะ ปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง อย่าเชื่อฮะวันนี้แผนยุทธศาสตร์ชาติเป็นเอกสารเป็นตั้งเป็นร้อยร้อยพันพันหน้า ช่วยสถานการณ์โควิดได้ไหม การปฏิรูปประเทศกฎหมายปฏิรูปต่างๆตกลงแล้วทำให้ประเทศมีความพร้อมในการรับมือกับโควิดทำให้ประเทศพัฒนาไปข้างหน้า ถือเป็นเศษขยะเอกสารที่ฉุดรั้งเป็นโซ่ตรวนที่ขังให้คนไทยไม่ต้องพัฒนา ขังให้คนไทยต้องยอมรับกับสภาพที่เป็นอยู่ โทษเวรโทษกรรมไปเรื่อยๆนี่คือบทเรียนสำคัญ ที่พวกเราต้องเรียนรู้ร่วมกันว่าประชาธิปไตยและพลังของประชาชนคนไทยเป็นสิ่งที่เราจะยอมให้ใครมาอ้างตนเป็นคนดีอ้างการปฏิรูปอ้างความดีนามธรรมเพื่อหลอกยึดอำนาจของประชาชนไปไม่ได้อีกต่อไป